ตัวอย่างวันพีซคำเตือน ตัวเอกเป็นผู้ชายมาเข้าร่างผู้หญิง ซี พี หลักคืออาคาอินุ เอ็น ที อาร์ ตัวเอกใช้ชื่อจีน กาวเล็กน้อย เอช เอช ที่หลากหลาย หลายคนกลายเป็นดำคล้ำ หนึ่ง สคริปต์ไม่ควรเป็นแบบนี้ เชี่ย ซาโบกินผลไม้เมระเมระแล้วเอสก็ตายจริงๆ อาร์ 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 ไม่ได้ หมาแดงต้องตาย เมื่อเห็นพล็อตเรื่องที่ยุติเส้นทางสู่การฟื้นคืนชีพของเอสโดยสิ้นเชิงเฟิงเซียวจึงใช้ภาษาที่หยาบคายอีกครั้งยิ่งเขาคิดถึงเรื่องนี้มากเท่าไหร่เขาก็ยิ่งหงุดหงิดมากขึ้นที่ตัวละครที่เขาชื่นชอบถูกขับไล่ออกไปโดยสิ้นเชิง เฟิงเซียวคลิกที่บทการต่อสู้ด้านบนอีกครั้งโดยไม่ได้ตั้งใจ และเมื่อเขาเห็นอาคาอินุชกผ่านหน้าอกของเอส เขาก็ชกคีย์บอร์ดด้วยความโกรธ จื้อ จือ เสียงอะไร เมื่อเฟิงเซียวรู้สึกได้กระแสไฟฟ้าก็ไหลผ่านร่างกายของเขาไปแล้ว เชี่ย ไร้หลักวิทยาศาสตร์อะไรเช่นนี้ คีย์บอร์ดมีไฟฟ้าแรงสูงขนาดนี้ได้ยังไง ด้วยความคิดนี้จิตสำนึกของเฟิงเซียวก็ตกลงไปในความมืดมิด แกรนไลน์พลเรือเอกอาคาอินุกำลังไล่ล่ากลุ่มโจรสลัดที่เหลืออยู่ พูดตรงๆนี่ไม่ใช่งานของเขาขณะนี้เขาอยู่ระหว่างลางานแน่นอนว่าเขาถูกบังคับให้ลาโดยจอมพล แต่เห็นได้ชัดว่าอาคาอินุไม่สนใจที่จะไปเที่ยวพักผ่อนเลย ดังนั้นเขาจึงแค่ทำความสะอาดเศษซากโจรสลัดตอนที่เขาถูกส่งมาที่นี่ เรือโจรสลัดถูกบดขยี้เป็นชิ้นๆและแมกมาหนืดก็กระเด็นไปทุกที่ทำให้ไอน้ำร้อนจำนวนมากระเหยไป โจรสลัดที่เหลือร้องโหยหวนด้วยความเจ็บปวด และอาคาอินุก็มองดูสิ่งมีชีวิตที่กำลังดิ้นรนเหล่านี้ด้วยใบหน้าที่ไร้ความรู้สึก นี่คือการลงโทษจากกระบวนการยุติธรรมเด็ดขาด ทั่วไป เรือรบข้างหน้าพบพลเรือนหญิง บางทีเขาอาจจะถูกโจรสลัดกลุ่มนี้ลักพาตัวไป เข้าใจแล้วดูแลเธอด้วยอาคาอินุไม่สนใจว่าเกิดอะไรขึ้นกับพลเรือน เฟิงเซียวรู้สึกเพียงว่าร่างกายของเขาอ่อนแอและเหนียวเหนอะหนะ เขาพยายามลืมตาและพบชายคนหนึ่งแต่งตัวเป็นหมอกำลังเก็บกล่องยาไว้ เสร็จแล้วเหรอ ไม่ได้โดนไฟฟ้าช็อตตายนะฮ่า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 แค่คีย์บอร์ดพังแล้วไฟฟ้าช็อตคนตายได้ยังไง เป็นไปไม่ได้ ฟอแต่ความรู้สึกนี้อึดอัดจริงๆและฉันก็ไม่มีแรงเลย เฟิงเสี่ยวพยายามลุกขึ้นนั่ง ตื่น ร่างกายของฉันไม่มีอะไรร้ายแรงฉันแค่สำลักน้ำไปสองสามคำ โอ้ขอบคุณ หลังจากรู้ว่าเขาสบายดีแล้วเฟิงเซียวก็ยิ้มให้หมออย่างเต็มที่ จู่ๆหมอก็หน้าแดงและเดินออกไปอย่างเร่งรีบโดยไม่คาดคิด โดยพูดว่าคุณพักผ่อนเยอะๆนะ อะไรนะหมอคนนี้ร้อนแรงมากเหรอ เฟิงเซียวสับสนเล็กน้อยแต่แล้วเขาก็สังเกตเห็นว่ามีบางอย่างผิดปกติ หน้าอกพวกนี้ไม่ฉันหมายถึงหน้าอกพวกนี้มันใหญ่เกินไปหรือเปล่า เฟิงเซียวสับสนเล็กน้อยเขาถอดเสื้อผ้าออกและมองลงไป คลื่นมีความหยาบ ความอดทนเป็นคุณธรรม เมื่อมองในแนวนอนจะมีลักษณะเป็นสันเขาและมียอดอยู่ด้านข้าง คำพูดต่างๆเข้ามาทีละคำเฟิงเซียวไม่เพียงแต่สับสนเล็กน้อยในขณะนี้ แต่ยังกรีดร้องอีกด้วย เสียงผู้หญิงแหลมคมดังทะลุท้องฟ้า อาคาอินุเพิ่งนั่งลงเพื่อหยิบถ้วยชาและเกือบจะทำชาหกเพราะเสียงนั้น นี่เสียงร้องหรอ เป็นไปได้ไหมที่ยังมีศัตรูเหลืออยู่ นายพลรีบไปหาต้นเสียงโดยใช้โกนของเขา สิ่งที่ดึงดูดสายตาคือผู้หญิงร่างเล็ก ผมสีเข้มยาวปกคลุมใบหน้าไม่ถึงครึ่งหน้า ริมฝีปากสีแดงเชอรี่ของเธอสั่นไหว และผิวหนังสีขาวราวหิมะเป็นบริเวณกว้าง โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อส่วนบนของเธอถูกฉีกออก เผยให้เห็นชิ้นส่วนผิวขาวราวหิมะที่เรียกได้ว่าน่าขยะแขยง ภายนอกคุณยังมองเห็นลูกบอลสีแดงสดอีกด้วย นี่มัน อะไรกัน ช่างเป็นภาพที่น่าดูเสียนี่กระไร ใบหน้าของอาคาอินุมืดไปหมด พวกคุณทุกคนมาทำอะไรที่นี่ เสียงที่ดุร้ายดังออกมาจากความสง่างามและทำให้กองทัพเรือทั้งหมดมารวมตัวกันที่นี่แยกย้ายกันไป เฟิงเซียวก็ตกใจกับเสียงนั้นเช่นกัน เขาตกใจมากกับเสียงนั้นจนแทบจะล้มลงกับพื้นและเงยหน้าขึ้นมอง แดง หมาแดง เฟิงเซียวมั่นใจในขณะนี้ว่าเขากำลังฝัน นายพลอาคาอินุที่อยากจะเข้ามาปลอบใจเขาก็ได้ยินเสียงเรียกนี้ ใบหน้าของเขาคล้ำลงและอากาศก็ดูเย็นลง เมื่อเฟิงเซียวรู้สึกตัวอาคาอินุก็อยู่ตรงหน้าเขาแล้วความสูงสามเมตรทำให้เขาแทบหอบหายใจไม่ต้องพูดถึงคนจริงบนโลกสูงสามเมตรสูงสองเมตรยังไม่เคยเห็นมาก่อน ความฝันนี้ไม่จริงเกินไปสักหน่อยเหรอ เฟิงเซียวคำรามอยู่ภายในและรัศมีของอาคาอินุก็ล้นหลามจนเขาไม่กล้าแม้แต่จะเงยหน้าขึ้น อาคาอินายพลอาคาอินุห้าห้าขอบคุณมากที่ช่วยผมไว้เฟิงเซียวที่กลัวอาคาอินุจนพูดไม่ชัดลืมไปเลยว่าเขากลายเป็นผู้หญิงไปแล้ว อาคาอินุไม่ได้พูดอะไรเขาหันกลับไปและปิดประตูเขาหันกลับมามองเฟิงเซียวด้วยสายตาพินิจพิเคราะห์เธอเป็นคนธรรมดาทั่วไปไม่รู้ทักษะทางกายภาพใดๆร่างกายของเธอไม่เคยมีประสบการณ์ออกกำลังกายใดๆเลยผิวของเธอบอบบางและอ่อนนุ่มซึ่งไม่ใช่สิ่งที่พลเรือนทั่วไปจะมีได้อาจเป็นขุนนางแต่ทำไมเธอถึงรู้ว่าเขาคือนายพลอาคาอินุเมื่อพบกันครั้งแรก ระบุชื่อและตัวตนของคุณอาคาอินุมองดูผู้หญิงที่รวมตัวกันอย่างเย็นชา อาจู่ๆตัวตนของเขาก็ถูกตรวจสอบเฟิงเซียวไม่แน่ใจว่าตอนนี้เขาเป็นใครฉันชื่อเฟิงเซียวฉันไม่รู้อะไรเลยพอตื่นมาฉันก็จำอะไรไม่ได้เลยจริงๆนะ ไม่ปรากฏชื่อความจำเสื่อมในช่วงที่โจรสลัดถูกกวาดล้างหรอ อาคาอินุเยาะเย้ยโดยไม่มีเจตนาจะแสดงความเมตตาใดๆเขาพูดถึงเฟิงเซียวและพูดอย่างถ่อมตัวฉันจะรู้ได้อย่างไรว่าคุณไม่ใช่ผู้สมรู้ร่วมคิดกับโจรสลัดที่เหลืออยู่เหล่านั้น อาคาอินุระเบิดอารมณ์ออกมาด้วยเจตนาฆ่าและเขาก็ไม่มีอารมณ์ใดๆต่อโจรสลัดเลย กำลังจะตายใบหน้าที่ขาวราวหิมะแต่เดิมของเฟิงเซียวนั้นไร้เลือดยิ่งกว่าเดิมในขณะนี้ ไม่ฉันไม่ใช่โจรสลัดฉันไม่ใช่โจรสลัดจริงๆนายพลเห็นไหมว่าฉันไม่มีความสามารถในการต่อสู้ฉันจะเป็นโจรสลัดได้อย่างไรเฟิงเซียวเริ่มร้องไห้เล็กน้อยโดยคิดว่าในฐานะที่เป็นโอตาคุที่อาศัยอยู่ในโลกที่สงบสุขเขาจะเคยประสบเรื่องเช่นนี้ได้อย่างไร ขี้อายขี้ขลาดอาคาอินุแสดงความเห็นเหยียดหยามในใจดูเหมือนว่าทอจะพ่นข้อมูลทั้งหมดออกมาหากเธอกลัวเมื่อคิดถึงสิ่งนี้ร่างกายครึ่งซ้ายของอาคาอินุก็ค่อยๆไหม้และแมกมาหนืดก็ไหลออกมาทำให้ใบหน้าของเฟิงเซียวเปลี่ยนเป็นสีแดง ไม่ไม่ได้โปรดฉันไม่อยากตายฉันไม่รู้อะไรเลยจริงๆตื่นเถอะนี่มันเรื่องจริงจริงๆวูฮูเฟิงเซียวลืมสาปแช่งอาคาอินุในใจตอนนี้ด้วยซ้ำหลังจากทางตันช่วงสั้นๆผู้หญิงคนนั้นก็ร้องไห้และน่ารำคาญอาคาอินุขมวดคิ้วและโยนเฟิงเซียวลงบนเตียง ดูเหมือนจะไม่เป็นภัยคุกคามอาคาอินุคิดที่จะจากไปเขาปาดหน้าเช็ดน้ำตาของผู้หญิงและทันใดนั้นก็ดูเหมือนจะได้กลิ่นหอมที่อธิบายไม่ได้ อาคาอินุรู้สึกว่าร่างกายส่วนล่างของเขากระชับขึ้นและเขาก็แข็งทื่อโดยไม่อยากจะเชื่อเขาง่ายไหม เสียงสะอื้นของผู้หญิงที่อยู่ข้างหลังเขาเหมือนกับสวิตช์ที่จุดไฟไปทั่วทั้งร่างกายของเขาอาเกนูซึ่งกลายเป็นร่างจุติของแมกมารู้สึกร้อนแรงในขณะนี้ เกิดอะไรขึ้นดวงตาของอาคาอินุเฉียบคมอาจเป็นความผิดของผู้หญิงคนนั้นหรือเปล่าเขาเดินไปหาเฟิงเซียวมองดูท่าทางตื่นตระหนกของเธอและปฏิเสธความคิดนี้เธอไม่กล้า ให้ตายเถอะมันนานเกินไปแล้วจริงๆเหรอตั้งแต่ฉันระบายออกมา แม้ว่าผู้หญิงคนนี้จะขี้อายและขี้ขลาดแต่เธอก็สวยอย่างน่าทึ่งเธอมีรูปลักษณ์ที่จะกระตุ้นความปรารถนาของผู้ชายอย่างแน่นอนอาคาอินุมีใบหน้าที่มืดมนและไม่สามารถทำสิ่งนั้นกับพลเรือนได้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม เขาระงับความปรารถนาของเขาและต้องการออกจากที่นี่โดยเร็วที่สุดแต่เฟิงเซียวก็ค้นพบว่าอาคาอินุมีความผิดปกติในขณะนี้คุณสบายดีไหม ริมฝีปากสีแดงเล็กเอ่ยถามเบาๆเสื้อผ้าส่วนใหญ่ที่ถูกฉีกเป็นชิ้นๆก็หลุดออกไปแล้วเนื่องจากโน้มตัวไปข้างหน้าก้อนอกหิมะขนาดใหญ่สองก้อนจึงกระโดดสองสามครั้ง ประณามมันผู้หญิงคนนี้ไม่รู้อยู่หรือตายเฟิงเซียวผู้รอดชีวิตจากภัยพิบัติจู่ๆก็รู้สึกว่าอาคาอินุดูแปลกเล็กน้อยเมื่อเขาเห็นสิ่งผิดปกติในตัวเขาก็อดไม่ได้ที่จะเข้าไปหาเขาและถามคำถามที่เป็นมิตร ฉันคิดว่าตัวตนของคุณยังคงต้องได้รับการตรวจสอบมุมตาของอาเกนูกระตุกสองสามครั้งและคอของเขาแห้งและเขาพูดบางอย่างที่เขาไม่อยากเชื่อตอนนี้เขายังคงต้องถูกทรมาน อะไร เฟิงเซียวสูดอากาศเย็นๆสิ่งที่น่าพึงพอใจคงเป็นเพราะฉันตาบอด ท่านนายพลคุณรู้วิธีตลกจริงๆ เฟิงเซียววอดยิ้มไม่ได้เธอกลืนน้ำลายอาคาอินุที่อยู่ตรงหน้าเธอสูญเสียสายตาที่เย็นชาและซื่อตรงไปโดยสิ้นเชิงเมื่อครู่นี้ แต่เขากลับดูเหมือนสัตว์ร้ายในความร้อนแรงพร้อมโจมตีทุกเมื่อฉีกร่างอันบอบบางของเธอออกจากกัน ทันใดนั้นเฟิงเซียวก็เริ่มคิดถึงนายพลอาคาอินุผู้ตรงไปตรงมาเมื่อไม่กี่วินาทีที่แล้ว อาคาอินุที่อยู่ตรงหน้าเขาดูเหมือนเขาจะถูกยาโป๊ต่อหน้าร่างสูงสามเมตรของอาคาอินุ เฟิงเซียวไม่มีความคิดที่จะหลบหนี เธอตัวสั่นและย่อตัวลงไปที่มุมห้อง ก้อนใหญ่ใต้เป้าของอาคาอินุพองขึ้น ซึ่งใหญ่กว่าหมัดสองหมัดของเฟิงเซียวมาก เธอไม่กล้าคิดว่ามันจะเป็นอย่างไรเมื่อปล่อยออกมา อาคาอินุดูมืดมนราวกับว่าเขากำลังดิ้นรน เอาน่านายพลอาคาอินุ อย่าพ่ายแพ้ต่อความใคร่ เฟิงเซียวตะโกนในใจ อาคาอินุปลดเข็มขัดออก ประณามมันความยุติธรรม ให้ตายเถอะท่านแม่ทัพล้อเล่นแน่ๆ เสียงของเฟิงเซียวเปลี่ยนไปในขณะที่เขาพูด และของอาคาอินุที่หนากว่าแขนของเขาเอง เห็นได้ชัดว่าเขารู้สึกว่าผู้หญิงตรงหน้าเขาตัวเล็กเกินไป แต่ตอนนี้ที่เขาตกอยู่ในสถานการณ์เช่นนี้เฟิงเซียวถูกกำหนดให้ไม่สามารถหลบหนีได้ อาคาอินุแน่ใจว่าเขาได้รับผลกระทบจากความสามารถพิเศษบางอย่าง แต่เขาไม่สามารถหยุดได้ ไม่ มันเป็นไปไม่ได้มันทำไม่ได้จริงๆ เฟิงเซียวมองดูร่างสูงที่เข้ามาใกล้มากขึ้นเรื่อยๆ และรากยักษ์ที่น่ากลัวมากขึ้นเรื่อยๆ เมื่อเขาเข้าใกล้มากขึ้นเรื่อยๆ รู้สึกเหมือนว่าเขากำลังจะตายในไม่ช้า เรื่องนี้เปิดกลุ่ม กดลิงก์แจ้งเข้ากลุ่มข้างล่าง